โอ้ย สินั่งเขา สินั่งเขาแล้ว เลิฟเอ้ย นอนลง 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 ไปแล้วพ่อเต็ม พ่อเผลอ พ่อเผลอลอยไปอีกแล้ว ไปแล้ว เพิ่นสิเอาพี่เดือนออกไปอยู่ สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับช่องพังปีใหม่ พังปีใหม่ Channel โอ้ ว่าแต่สิไปเล่นกับเลิฟ บ่แม่นตัวนี้ <laughs> ไปถูเสา โอ้ คักแต่ว่า เลิฟอาบน้ำบ่นี่ เล่นโลด นอนเกียกโลด เออ นั่น นอนเลย เออ นั่น บอกง่ายเถอะว่า นอนลง หลับลงมา หลับลง หลับลง หลับลงดีๆ เร็ว <laughs> เริ่มย่างวนเขาอยู่ โอ้ย สินั่งเขา สินั่งเขาแล้ว เลิฟเอ้ย เลิฟ ตะกี้ขาหลังไวๆ เด้ ซุมื้อนี้คือบ่ขาหลังว่ะ ฮะ พุ้นอะ ม่วนแล้ว เล่นทรายแล้ว เกียกขี้ทรายแล้ว เลยว่าคิดฮอดเด้ คิดฮอดเด้สาวปีเอ้ย โอ้ สูงกว่าชายเลิฟอยู่ นึกว่าแต่ชายเลิฟสิสูงกว่า เพิ่นทักทายกันเพิ่น เป็นจั่งใดเลิฟติ เออ เลิฟเอ้ย เป็นจั่งใด ขายาวต่อขายาวมาอยู่นำกันนะคะ <laughs> สายเลาะ สายเลาะมาอยู่นำกันเพิ่นอะ เออ กอดไว้เลิฟ ขาน้อยๆ นั่น หักจิ้มแก้วเด้ เนาะ หันละ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปหาน้อง เห็นน้องมา โอ้ย แต่แหล่นแต่เอ้ย น้องไปอาบน้ำก่อน เออ เล่นกับเลิฟนี่ละ อุ้ย เฮ้ย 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 ไปลัดทางแล้วบัดนี้ ไปลัดทางแล้วบัดนี้ <laughs> ให้น้องไปอาบน้ำก่อนลูก ให้น้องไปอาบน้ำก่อน เฮ้ย ระหว่างรอแม่ FC นะคะ เด็กๆ มารอแล้วนะคะ จุ๊บจุ๊บ ว่าซั่น เออ นอนลง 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 ไปแล้วพ่อเต็ม พ่อเผลอ พ่อเผลอลอยไปอีกแล้ว <laughs> พ่อเผลอเนาะ ลอยมาหาน้อง <laughs> น้องกินน้ำอยู่ มา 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 โอ้ย คือสิคิดฮอดแฮงนี่ มาเร็ว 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 มา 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 มา
มา มา มาเล่นกันเร็วกัน
เนาะ ให้น้องอาบน้ำรอๆ ก่อน เออ นั่น นอนลง เลิฟก็นอนลงว่ะเลิฟ
นอน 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 เล่นกับตีเด้อ เล่นลง เล่นลง เอาลง เอาลง เอาลง
เออ
เอาลงเลย เอาลง เอาลง เออ นอนลง นอนลง นอนเล่นกับพี่นี่แม่
ม่วนเลย ได้เล่นดินทราย เฮ้ย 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 เฮ้ย
เอาลงดิ
ถอย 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 หาหม่องถูแล้ว คัน คัน มันยังติดขา เออ น่ะ อยู่นำกันน่ะแม่ เนาะ เลิฟ อุ้ย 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 นอนลง ถู เออ ถูออก เกาออก เออ น่ะ คัน คัน ไปใส่ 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 พุ่น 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 ผู้บ่าวเลิศมาแล้ว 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 บ่าวเลิศมาแล้ว อู้ เลิศสูงกว่าอีก เลิศกับเลิฟ ผู้ใดเป็นพี่ ผู้ใดเป็นน้อง ไปลักบักนัดเขาเสย <laughs> จุ่มกันอยู่บัดนี้ <laughs> เอา สี่ตัวร้อย สี่ตัวร้อย เออ ได้กินบักนัดเสยวะ เลิศลักเอาสับปะรดมาฝากหมู่
มา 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 มา
เด็กอ้วนอาบน้ำคืออาบน้ำบ่ทั่ว มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว
มา มา เฮ้ย มา มา มา
นอนลง นอนลง เออ นอนลง นอนลง เออ นั่นละ นอนเล่นอยู่นั่นละ เออ นอนให้เลิฟขี้เกียจเลย <laughs> เออ เออ โอ้ ปีกซ้ายปีกขวา อันเพิ่นนั่นก็สินั่งเขาอย่างเดียว เลิฟบอกขอกินนำแน่เป็นหยังปีเอ้ย <laughs> บักนัดกอเดียวแย่งกันอยู่ <laughs> แซ่บเนาะมันแซ่บอยู่กอเดียวนี่ล่ะมันได้แย่งกัน ถ้ามันบ่ได้แย่งกันมันก็บ่แซ่บ เอาละผู้บ่าวสองรุมหนึ่งแล้ว เอาแล้ว
มาอาบน้ำเลยดีกว่าไปไหม
เริ่มอยากแย่งเริ่มเสียวแล้วเอาให้เริ่มกินน้ำแน่เป็นยัง
โอ้พักไงเนาะ
พุ่นพุ่น พร้อมกับอ้วนพร้อมกับอ้วนเพิ่นทักทายกันพี่ปีขันกลาง เออ มีสาวอยู่ผู้เดียว นอนลงนอนลงลูกนอนลง เดี๋ยวเด้อ1 นาที2 นาทีผ่านไป <laughs> เอาแล้วเริ่มเฟียแล้ว <laughs> 3 นาทีเริ่มเฟียแล้ว <laughs> หอด5 นาทีบ่ ไปเฟียน้องแล้วไปเฟียน้องแล้ว ถามอ้วนเบิ่งล่ะเป็นจังใดไปแฮงานมื้อวานม่วนบ่เมื่อยบ่ ตาอ้วนเพิ่นก็เพิ่นบอกว่าได้ไปก็สิบอกว่าทั้งม่วนทั้งเมื่อยเพิ่นสิว่าติเนาะ เฮ้ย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 
เจ้าโทรมาข่อยบ่ได้รับข่อยโทรไปเจ้าบ่รับ พ่อใหญ่อูด
งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า